Bangyai และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์คุณหญิงเหมือนเดิมวันนี้ผมจีนะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง Roadster ปีนะครับรถปี สองพันสิบแปด เอ เอ็ม จี โฟร์ เมติก สองพันสิบเก้า Coupe เอ เอ็ม จี สองพันสิบแปด นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Premium Used Car by Ae Bangyai และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์คุณหญิงเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกรถยุโรป Mercedes-Benz นะครับ เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง Roadster ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท Mercedes-Benz E สองร้อย เอ เอ็ม จี Coupe นะครับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่นกว่าราคา สองล้านแปดแสนห้าหมื่น ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับคันนี้เป็น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี โฟร์ เมติก สองพันสิบเก้าเลขไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น E สามร้อย Coupe เอ เอ็ม จี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ สี่สามศูนย์ ไอ Coupe เจ็ดหมื่น สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น ขายดาวที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทผ่อนต่ออีก สี่สิบ งวดนะครับงวดละ หกหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท